เริ่มที่ทำอะไรครับ
เจ้าสัวกล่องเปล่าคราวที่แล้วที่ไม่ได้มา ถูกปากกาขีดไปหน่อยนึง
ผมชื่อเอิญครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
สวยจังเลย รูปหล่อ
พี่หมวยนี่คือคนที่ชอบโทร
เพิ่งออกมาใหม่ สวยมาก หลวงพ่อพัฒน์
คือวิธีการ แสดงว่านี่สมมติ แสดงว่าเจอแบบเคสคุณธนสิทธิ์อย่างนี้เยอะบ่อยไหมครับ
เนื้อทองเหลืองลงยาจีวร
ถ้าพี่โมโหโลกจะไม่ได้อยู่
รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ จะสร้างคู่กันกับ เหรียญกับรูปหล่อ แต่เนื้อนี้เช่ามาแบบเดียว เช่ามาเป็นรูปหล่อ แบบเหรียญไม่ได้เช่ามา